ลุงรง หนุ่มใหญ่วัย 53 ปี ที่ชีวิตมีแต่ทำงาน ทำงานแล้วก็ทำงาน แกเป็นพนักงานโรงงานผลิตพลาสติกแห่งหนึ่ง ในโซนปริมณฑล ตำแหน่งหัวหน้างาน พื้นเพแกเป็นคนอีสาน ครอบครัวก็อยู่อีสาน ต้องหยุดยาวๆนะ แกถึงจะได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อแม่ และลูกอีก2 คน ลุงรงเป็นคนทำงานหนัก มีความรับผิดชอบสูง และก็มักจะต้องทำงานล่วงเวลาอยู่เสมอ แต่ด้วยตำแหน่งงานของแก ทำให้แกต้องเดินทางไปพบปะลูกค้าอยู่บ่อยๆ ที่ต่างจังหวัด และแกมักจะใช้เวลาว่าง กับการดื่มสังสรรค์ กับเพื่อนร่วมงาน หรือลูกค้าอยู่เสมอ ในช่วงชีวิตประจำวันของแกนั้น มีไลฟ์สไตล์ที่ค่อนข้างเร่งรีบ และไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพมากนัก แกนอนดึก กินอาหารง่ายๆทั่วไป โดยเน้นอาหารรสจัด เพราะไม่มีเวลาเตรียมอาหารเอง แกเป็นคนชอบกินพวกอาหารปิ้งย่าง นอกจากนี้ แกยังดื่มแอลกอฮอล์เป็นประจำ แต่ว่าไม่ได้สูบบุหรี่เท่านั้น วันๆลุงรงแทบไม่เคยออกกำลังกาย และก็มักจะนอนดึกด้วย ใน 2-3 สัปดาห์ก่อนป่วย ลุงรงเองแกเริ่มรู้สึกว่า ตัวเองนั้นดูไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่ เขามักจะปวดหัวอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะตอนเครียด และบางครั้ง ก็รู้สึกมึนงง เวียนหัว แม้จะนั่งพักแล้ว ก็ยังไม่ได้ว่ารู้สึกดีขึ้น เขายังมีอาการชาที่แขนซ้ายเป็นครั้งคราวด้วย แต่ก็คิดว่า น่าจะเป็นแค่ความเมื่อยล้าจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง แกจึงไม่ได้สนใจอะไรมากนัก มีอยู่ครั้งหนึ่ง แกกำลังจะออกจากบ้าน เอื้อมมือไปเปิดประตูรถ แต่จู่ๆแกก็รู้สึกว่า ทำไมประตูรถ มันไม่เปิดออก จนสังเกตเห็นว่า มือแกเองต่างหาก ที่กลับไม่มีแรงเปิด แกพยายามบีบนวดมือข้างนั้น และนั่งลง อยู่อย่างนั้นสักพักใหญ่ จนกลับมาเป็นปกติ และแกก็ไม่ได้คิดอะไร ก็ใช้ชีวิตแบบเดิมเรื่อยมา จนเช้าวันหนึ่ง ขณะกำลังเตรียมตัวไปทำงาน แกรู้สึกปวดหัวอย่างรุนแรง และมองเห็นภาพซ้อน แขนซ้าย รู้สึกว่าอ่อนแรง จนไม่สามารถถือโทรศัพท์ได้ ตอนนี้แกพยายามจะเรียกคนในบ้าน แต่ว่าปากแกกลับไม่ขยับ คำพูดที่ออกมานั้น มันไม่เป็นภาษา แล้วทุกอย่างก็ดูเบลอไปหมด สุดท้าย แกก็ล้มลงบนพื้นแล้วก็หมดสติ แต่ก่อนจะหมดสตินั้น ก็ยังพอได้ยินเสียงคนตะโกนเรียก แกบอกว่า แกเองก็อยากจะตอบไป แต่มันพูดไม่ได้ สติมันหายไปในชั่วขณะ ลุงรงถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลในห้องฉุกเฉิน เบื้องต้นหมอวินิจฉัยว่า แกเป็นโรคเส้นเลือดในสมองตีบ เนื่องจากหลอดเลือดในสมองอุดตัน จุดที่แย่ที่สุดคือช่วง 72 ชั่วโมงแรก หลังเกิดอาการ แพทย์ต้องเฝ้าติดตามอาการอย่างใกล้ชิด เพราะแกมีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ เช่น สมองบวม หรือเลือดออกในสมองเพิ่มขึ้นอีก ลุงรงต้องนอนรักษาตัวใน ICU อยู่หลายวัน ในช่วงนั้น แกเองต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ และไม่สามารถขยับร่างกายซีกซ้ายได้เลย แกรู้สึกสิ้นหวัง และกลัวว่า จะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตแบบปกติได้อีกแล้ว แกเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้น ผมเองก็ยังไม่เข้าใจทั้งหมดหรอก รู้แค่ว่าตัวเอง ขยับไม่ได้เหมือนเดิม พยาบาลลองให้ผมขยับแขนข้างซ้ายดู ผมก็พยายามแล้ว แต่มันแทบจะไม่ขยับเลย ความกลัวมันเริ่มแทรกเข้ามาในใจผม ตั้งแต่ตอนนั้นว่า นี่มันเรื่องจริงเหรอเนี่ย ชีวิตของผมมันจะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วใช่ไหม ในช่วงแรกๆผมรู้สึกเหมือนหมดอะไรตายอยาก ทุกอย่างมันดูมืดไปหมด มันเหมือนฟ้าถล่ม เพราะไม่คิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นกับตัวเรา ผมนอนบนเตียงโรงพยาบาล คิดแต่ว่า แล้วจากนี้จะอยู่ยังไง ผมเคยเป็นเสาหลักของครอบครัว แต่ตอนนี้ ต้องให้ลูกเมียมาคอยดูแล ผมพยายามจะยกแขนขึ้นเอง พยายามขยับขา แต่มันเหมือนไม่ใช่ร่างกายของตัวเองอีกต่อไปแล้ว แกบอกว่า ช่วงที่รักษาตัวนั้น จนพ้นขีดอันตรายแล้ว มันเหมือนตกนรกทั้งเป็น หมอเองก็บอกว่าให้ทำใจเอาไว้ ยังไงก็อาจจะไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมสักเท่าไหร่แล้ว แต่ยังไง ก็ต้องรักษาตัวต่อไป มันเจ็บใจ ที่พูดก็ไม่ได้ เดินก็ไม่ได้ ขยับอะไรก็ไม่ได้ มันหงุดหงิดไปหมด ทั้งเพื่อนๆและภรรยาก็มาให้กำลังใจ และพยายามบอกให้ผมสู้ แต่วันหนึ่ง ภรรยาผมนั่งลงข้างๆ เธอจับมือผมและพูดว่า พี่ เราจะสู้ไปด้วยกันนะ ด้วยคำพูดของเธอ มันเหมือนปลุกอะไรบางอย่างในใจของผมขึ้น ทำไมผมต้องยอมแพ้ด้วยล่ะ ผมยังมีคนที่รักผม ยังมีโอกาส ให้ผมฟื้นตัว ผมเริ่มคิดได้ว่า ผมยังมีทางเลือก และผมก็เลือกที่จะสู้ การฟื้นตัวของลุงรงนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แกต้องใช้เวลาอยู่หลายเดือน ในการฝึกฝนและปรับตัว ในช่วงแรกแกรู้สึกท้อแท้และหงุดหงิดมาก เพราะมันทำอะไรไม่ได้ดั่งใจ ทำอะไรเองก็ไม่ได้ ต้องพึ่งพาคนอื่น พึ่งพาครอบครัวอยู่ทุกเรื่อง แกเริ่มทำกายภาพบำบัด ตอนแรก แค่พยายามขยับนิ้วมือ มันก็ยากมากๆ แกบอกว่าผมรู้สึกเหมือนต้องเริ่มต้นใหม่ทุกอย่าง แต่อย่างน้อย ผมก็ตั้งเป้าเล็กๆให้ตัวเอง ถ้าวันนี้ขยับนิ้วได้ พรุ่งนี้ก็จะพยายามขยับแขนให้ได้ วันต่อไป ก็จะลองพยุงตัวขึ้นนั่ง ทำทีละนิด ทีละนิด ผมก็จะทำให้ได้มากขึ้นแน่นอน แกบอกว่าแกพยายามฝึกให้ได้ทุกวัน และทำให้บ่อยที่สุด เท่าที่ผมจะมีแรง แม้ร่างกายจะแย่แค่ไหน แต่ก็ขอให้ใจอย่ายอมแพ้ แกฝึกเดินทุกวัน แม้จะล้มบ่อยครั้ง และฝึกพูดโดยการอ่านหนังสือออกเสียง เริ่มออกกำลังกายเบาๆ ตามคำแนะนำของหมอ และปรับเปลี่ยนอาหารการกิน โดยลดอาหารรสเค็ม และพวกที่มีไขมันสูง หมอเองก็เริ่มสอนให้ผมฝึกหายใจลึกๆ ใช้สติให้อยู่กับปัจจุบัน ผมเริ่มฝึกสมาธิควบคู่ไปด้วย หลังจากที่กายภาพเสร็จ สูดลมหายใจเข้าออกช้าๆ เวลาที่รู้สึกเครียดหรือท้อแท้ ผมจะหัดมองทุกอย่างให้เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต เราเกิดมาไม่มีอะไรแน่นอน วันนี้แข็งแรง พรุ่งนี้อาจจะป่วย แต่ไม่ว่ายังไง เราก็ยังคงต้องเดินหน้าต่อไป ผมต้องปรับวิถีชีวิตใหม่ กินอาหารที่ดีต่อสุขภาพมากขึ้น ลดของมันของทอด เน้นผักผลไม้ พยายามออกกำลังกายเท่าที่ทำได้ ในทุกวันผมจะพยายามเดินให้ได้ไกลขึ้น วันแรก แม้จะเดินได้แค่5 ก้าว สัปดาห์ต่อมา ก็จะพยายามให้ได้10 ก้าว ผมค่อยๆฟื้นตัวจนวันนี้ ผมเริ่มเดินได้มากขึ้นแล้ว และแม้ผมจะยังพูดได้ไม่ชัด แต่ผมก็จะไม่ลดละ แม้ว่าจะช้ากว่าเดิม แต่มันก็ดีกว่าเมื่อวานแน่นอน เส้นเลือดในสมองตีบ เปลี่ยนชีวิตของผม แต่สิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ มันทำให้ผมเห็นคุณค่าของทุกวินาทีในชีวิต ผมเคยใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่เคยใส่ใจสุขภาพ ไม่เคยคิดถึง ความไม่แน่นอนของชีวิต จนกระทั่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น วันนี้ผมรู้แล้วว่า เราต้องดูแลตัวเอง ต้องใช้ชีวิตอย่างมีสติ และต้องไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา และหลังจากที่แกผ่านการฟื้นฟูมาได้1 ปี ลุงรงก็สามารถกลับมาพอที่จะใช้ชีวิตได้ แม้แขนซ้ายจะยังไม่มีแรง หรือแข็งแรงเท่าเดิม แต่เขาก็พอจะเริ่มช่วยเหลือตัวเองได้มากขึ้น เขาให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพมาก แกมักบอกกับทุกคนว่า สุขภาพคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ถ้าเราไม่ดูแลตัวเอง วันหนึ่งเราอาจจะสูญเสียทุกอย่าง ที่เราทำงานมาทั้งชีวิต หากวันนี้คุณหรือคนที่คุณรักกำลังเผชิญกับโรคนี้ ก็ขอให้รู้ว่ามันไม่ใช่จุดจบ ทุกอย่างฟื้นตัวได้ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ และทำทุกวันให้ดีที่สุด อดีตแก้ไขไม่ได้ อนาคตยังมาไม่ถึง แต่วันนี้เรามีโอกาสที่จะเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ สุดท้าย แอดมินขอเป็นหนึ่งในกำลังใจเล็กๆ ให้ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย และรู้สึกหดหู่ ขอให้ตระหนักถึงคุณค่าของชีวิต และเรียนรู้ที่จะใช้ธรรมะเป็นเครื่องมือในการผ่านพ้นความทุกข์ ด้วยเรื่องเล่าในคลิปนี้ น่าจะพอเป็นประโยชน์ และสร้างแรงบันดาลใจ ความหวังให้กับทุกท่านที่รับชมได้ ฟังจบแล้วคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยน แชร์เรื่องราวดีๆ ที่เป็นกำลังใจให้กัน ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ